โชว์หน่อยสิ โชว์หน่อยสิ ไหนลองขึ้นไปนั่งดูสิ ขึ้นไปนั่งบน booster ดูสิ
ป๊าป๊าอยากไปเที่ยวแล้วว่า
เออ ลองขึ้นไปนั่งดูก่อน จะโชว์ซิว่านั่งได้ไหม
นั่งได้
สบายไหม
อ๋ออะไรปะ
สบายไหม โอ้โห มีแก้วน้ำด้วยเหรอ นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร What is this?
It's a booster.
Booster.